คุณเคยเงยหน้ามองท้องฟ้าเห็นเจ็ตพุ่งผ่านไปแล้วสงสัยไหมว่ามันอาจบรรทุกอาวุธแบบไหน ขีปนาวุธ ปืนกล แล้วถ้าผมบอกคุณว่าอนาคตของสงครามอาจไม่เกี่ยวกับกระสุนเลย แต่เป็นลำแสงแห่งแสงที่เร็วเกินกว่าที่คุณจะมองเห็นทัน จินตนาการถึงอาวุธที่ไม่ต้องพึ่งพาหัวรบระเบิดหรือแมกกาซีนกระสุนที่ไม่มีวันหมด แต่แทนที่จะยิงเป็นสายพลังงานบริสุทธิ์ มันฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์ใช่ไหม ตรงออกมาจาก Star Wars หรือวิดีโอเกมแนวอนาต่อ แต่ถ้าผมบอกคุณว่ามันไม่ใช่แค่จินตนาการอีกต่อไปล่ะ วันนี้เราจะพาดำดิ่งไปในหนึ่งในคำถามที่น่าทึ่งที่สุดของเทคโนโลยีทางทหารอาวุธเลเซอร์ มันคือความจริงหรือมันยังติดอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ อยู่กับผมจนถึงตอนท้าย เพราะเมื่อคุณอ่านจบ คุณจะมองสนามรบแห่งอนาคตในใหม่ทั้งหมดมาเริ่มกันด้วยการเคลียร์อะไรบางอย่างก่อนเลเซอร์ไม่ใช่ของใหม่ เราใช้เทคโนโลยีเลเซอร์มาหลายทศวรรษแล้วในการแพทย์การสื่อสารแม้แต่ในเครื่องเล่นดีวีดีและเครื่องสแกนบาร์โค้ดในชีวิตประจำวันของคุณ แต่การใช้เลเซอร์เป็นอาวุธ นั่นคือความท้าทายที่ต่างออกไปโดยสิ้นเชิงหนังทำให้เราจินตนาการถึงลำแสงเลเซอร์หลากสีที่ยิงทะลุอวกาศทำลายศัตรูในทันทีความจริงก็ตามเคยมันซับซ้อนกว่านั้นอาวุธเลเซอร์ทางทหารจริงๆ ไม่ได้ดูหรือมีเสียงเหมือนที่ฮอลลีวูดทำให้เราเชื่อ ไม่มีลำแสงเรืองแสงตัดผ่านท้องฟ้าอย่างเห็นได้ชัดอย่างน้อย ก็ไม่ใช่ที่มองเห็นได้อาวุธเลเซอร์จริงเรามักจะมองไม่เห็นเงียบและน่ากลัวในแบบของมันเอง เพราะคุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังถูกเล็งจนกว่าจะสายเกินไปแล้วมันทำงานอย่างไรจริงต่อในระดับที่ง่ายที่สุดอาวุธเลเซอร์จะโฟกัสพลังงานมหาศาลไปยังลำแสงที่แม่นยำหนึ่งเส้น จากนั้นลำแสงนั้นจะถูกเล็งไปที่เป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นโดรนขีปนาวุธหรือแม้แต่ยานพาหนะ และพลังงานนั้นจะทำให้เกิดความร้อนสูง ความร้อนนั้นสามารถหลอมโลหะจุดเชื้อเพลิงหรือทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ทำให้เป้าหมายไร้ความสามารถได้ โดยต่างจากกระสุนหรือขีปนาวุธแบบดั้งเดิมที่อาศัยแรงกระแทกและการระเบิดเลเซอร์ทำงานโดยการเผาไหม้สิ่งที่มันเล็งใส่ ความงามของมันก็คือลำแสงเดินทางด้วยความเร็วแสงไม่มีความหน่วงไม่มีการรอคุณเหนียวไกล และถ้าเล็งถูกต้องพลังงานก็จะกระทบเป้าหมายทันทีเกือบในชั่วพริบตาหนึ่งในข้อดีที่ใหญ่ที่สุดของอาวุธเลเซอร์คือคำมั่นสัญญาของกระสุนที่ไม่จำกัดหรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงที่สุดที่เราจะทำได้ ลองคิดดูปืนกลต้องใช้กระสุนเครื่องยิงขีปนาวุธต้องใช้ขีปนาวุธแต่เลเซอร์ต้องการแค่พลังงานไฟฟ้า ตราบใดที่คุณมีไฟฟ้าเพียงพอคุณก็ยิงต่อไปได้หมายความว่าไม่มีการหมดกระสุนอีกต่อไป ไม่มีสายพานลำเลียงกระสุนมาเข้าสู่สนามรบอีกต่อไป ถ้าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของคุณแข็งแรงพออาวุธของคุณสามารถยิงได้อย่างไม่สิ้นสุดในทางทฤษฎี นั่นคือเหตุผลว่าทำไมกองทัพทั่วโลกถึงลงทุนหลายพันล้านกับเทคโนโลยีนี้มันเปลี่ยนเกมโลจิสติกทั้งหมดแต่แน่นอน ไม่มีอะไรที่ง่ายได้ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของอาวุธเลเซอร์คือ พลังงาน การสร้างลำแสงที่ทรงพลังพอจะเผาโลหะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนการเปิดสวิตช์ไฟ คุณต้องการแหล่งพลังงานมหาศาลระบบเลนขั้นสูง และระบบทำความเย็นเพื่อป้องกันไม่ให้อาวุธร้อนเกินไป นั่นคือเหตุผลว่าทำไมต้นแบบส่วนใหญ่จึงถูกติดตั้งบนเรือหรือยานเกราะขนาดใหญ่ที่ซึ่งมีพื้นที่พอสำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าใหญ่ ต่อจะเอาปืนเลเซอร์ใส่ในปืนไรเฟิลขนาดสะพายหลังทหาร เรายังไม่ถึงจุดนั้นและอาจอีกหลายสิบปีกว่าจะถึง แต่บนเรือพิฆาตหรือระบบป้องกันภาคพื้นดิน มันเกิดขึ้นแล้วตัวอย่างเช่นกองทัพเรือสหรัฐ ได้ทดสอบระบบที่เรียกว่า Laser Weapon System บนเรือในอ่าวเปอร์เซีย มันสามารถยิงโดรนตกและทำให้เรือลำเล็ก ต่อใช้การไม่ได้สิ่งที่น่าทึ่งไม่ใช่แค่ความแม่นยำ แต่ยังรวมถึงความคุ้มค่าการยิงขีปนาวุธอาจมีค่าใช้จ่ายหลายแสน หรือแม้แต่มิลเลียนดอลลาร์ แต่การยิงเลเซอร์ แค่ค่าไฟไม่กี่ดอลลาร์ในโลกที่กองทัพต้องชั่งน้ำหนักระหว่างงบประมาณกับประสิทธิภาพ ความแตกต่างของต้นทุนแบบนี้ใหญ่มาก อีกที่หนึ่งที่เลเซอร์แสดงศักยภาพจริงคือการป้องกันขีปนาวุธ ลองคิดดูการป้องกันขีปนาวุธแบบเดิมต้องยิงขีปนาวุธหนึ่งใส่อีกลูกคล้ายเกมปาลูกดอกความเร็วสูงที่มีราคาแพงมาก เลเซอร์เปลี่ยนสมการนั้นแทนที่จะยิงขีปนาวุธโต้กลับคุณสามารถเผาภัยคุกคามให้หายไปจากท้องฟ้าโดยตรง อิสราเอลตัวอย่างเช่นได้พัฒนาระบบที่เรียกว่า Hind Beam ระบบเลเซอร์ที่เสริมกับเครือข่ายป้องกัน ชั้นโดมอันโด่งดังแนวคิดคือยิงลำแสงพลังงานใส่จรวดหรือครกที่กำลังเข้ามามอบวิธีที่ถูกกว่ามากในการปกป้องเมืองและไม่ใช่แค่สหรัฐ หรืออิสราเอลจีนรัสเซีย และหลายประเทศในยุโรปก็กำลังลงทุนอย่างหนักในงานวิจัยเลเซอร์ การแข่งขันด้านอาวุธ ไม่ใช่แค่ใครมีเจ็ตเร็วที่สุดหรือรถถังที่แข็งแกร่งที่สุดอีกต่อไป แต่มันคือใครสามารถครองอาวุธพลังงานทิศทางได้ก่อน เพราะใครที่ทำได้จะมีความได้เปรียบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอาวุธที่ยิงด้วยความเร็วแสงมีกระสุนเกือบไม่จำกัด และต้นทุนต่อการยิงแค่เศษเสี้ยว นั่นคือความฝันของกองทัพแต่เราจะไม่หลงไปกับมันเกินไป ยังมีข้อจำกัดใหญ่อยู่ตัวอย่างเช่นสภาพอากาศมีบทบาทสำคัญเลเซอร์ไม่สามารถตัดผ่านหมอก ฝนหรือฝุ่นได้อย่างสะอาดลำแสงจะกระจายสูญเสียพลังงานก่อนถึงเป้าหมายในสภาพแลบที่สมบูรณ์แบบ เลเซอร์ทรงพลังอย่างร้ายกาจแต่ในความโกลาหลของสนามรบไม่มากนักนั่นคือเหตุผลว่าทำไมกองทัพยังใช้มันในบทบาทเฉพาะ เช่นการป้องกันเรือหรือใช้กับโดรนในท้องฟ้าที่ค่อนข้างปลอดโปร่งอีกปัญหาคือระยะแม้เลเซอร์จะเดินทางด้วยความเร็วแสง แต่ยิ่งไปไกลเท่าไหร่ลำแสงก็จะยิ่งกระจายและอ่อนแรงลงดังนั้น แม้จะฟังดูหยุดไม่อยู่แต่อาวุธเลเซอร์ก็มีข้อจำกัดในทางปฏิบัติว่าจะโจมตีได้ไกลแค่ไหนแล้วยังมีปัจจัยด้านมนุษย์ อาวุธแบบเดิมมีคุณค่าทางจิตวิทยา ขีปนาวุธระเบิดหรือปืนยิงสร้างเสียงและการทำลายที่คุณมองเห็น เลเซอร์ มันเงียบมองไม่เห็นและมักจะไม่หวือหวานั่นอาจเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในด้านหนึ่ง ศัตรูอาจไม่รู้เลยว่ากำลังถูกโจมตีจนกว่าอุปกรณ์ของพวกเขาจะเริ่มเสียอีกด้านหนึ่งบางคนเถียงว่าการไม่มีผลกระทบทางจิตใจนั้น เลเซอร์ไม่ได้สร้างความน่ากลัวเท่ากับการระเบิดครั้งใหญ่กองทัพสนใจมากกว่าความเสียหายเสมอ พวกเขายังสนใจความกลัวและการข่มขวัญด้วยแต่ยังไง ลองจินตนาการว่าเทคโนโลยีนี้สามารถไปถึงไหนลองคิดถึงเจ็ตติดปืนเลเซอร์เพื่อยิงเครื่องบินศัตรูหรือขีปนาวุธข้าศึกด้วยความแม่นยำ ลองคิดถึงรถถังติดเลเซอร์ที่สามารถทำลายโดรนข้าศึกก่อนที่มันจะเข้าใกล้ลองจินตนาการถึงทหารภาคพื้นดินที่ได้รับการปกป้องโดยหน่วยป้องกันเลเซอร์เคลื่อนที่ที่สามารถดักสกัดจรวดกลางอากาศได้ แม้แต่การใช้งานพลเรือนก็อาจปฏิวัติได้สนามบินสามารถใช้เลเซอร์เพื่อทำลายโดรนที่เสี่ยงต่อเครื่องบิน โรงไฟฟ้าหรืออาคารรัฐบาลสามารถใช้มันเพื่อป้องกันเส้นรอบวงความเป็นไปได้ขยายออกไปไกลเกินกว่าสนามรบและแน่นอน คำถามยังคงอยู่ เลเซอร์จะกลายเป็นปืนพกที่เราเห็นในหนังไซไฟหรือไม่ นั่นซับซ้อนกว่าความต้องการพลังงานและการทำความเย็นทำให้ไม่น่าจะเกิดขึ้นในเร็ว ตอนนี้ปืนเลเซอร์ไรเฟิลเหมือนที่สตอมทรูเปอร์ถือใน Star Wars จะต้องการแหล่งพลังงานแบบพกพาที่ไกลเกินกว่าที่เราสามารถสร้างได้ในตอนนี้ แต่เทคโนโลยีกำลังก้าวหน้าเสมอแค่ไม่กี่ทศวรรษก่อนโทรศัพท์สมาร์ทก็ยังเป็นไปไม่ได้เลย ดังนั้นแม้ตอนนี้จะฟังดูบ้า แต่ใครจะรู้ว่าความก้าวหน้าในอีก 50 ปีข้างหน้าจะนำอะไรมาสิ่งที่น่าทึ่งคือ เลเซอร์เปลี่ยนปรัชญาของสงครามโดยสิ้นเชิงหลายศตวรรษที่ผ่านมาสงครามเกี่ยวกับกระสุนลูกศร กระสุนขีปนาวุธทั้งหมดเป็นวัตถุที่บินในอากาศเลเซอร์เปลี่ยนกรอบความคิดนั้นไปสู่พลังงานแทน ทันใดนั้นความสนใจไม่ได้อยู่ที่การกักตุนกระสุน แต่เป็นการสร้างและจัดการพลังงานสนามรบของวันพรุ่งนี้อาจไม่ได้เกี่ยวกับใครมีกระสุนมากกว่า แต่เกี่ยวกับใครมีแบตเตอรี่ที่ดีกว่า และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่แข็งแรงกว่ามันคือการจินตนาการใหม่ทั้งหมดของการสู้รบแน่นอน พร้อมๆกันนั้นก็มาพร้อมๆกับการถกเถียงทางจริยธรรมถ้าเลเซอร์กลายเป็นเรื่องทั่วไป มันจะทำให้สงครามง่ายขึ้นไหม ถ้าการยิงแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่ายแค่ไม่กี่ดอลลาร์รัฐบาลจะรู้สึกว่า มีข้อจำกัดน้อยลงในการใช้หรือไม่ หรือเลเซอร์ด้วยความแม่นยำของมันจะช่วยลดความเสียหายพลอยได้และช่วยชีวิตมากขึ้น นี่คือคำถามที่ผู้นำทางทหาร นักวิทยาศาสตร์และนักการเมืองกำลังถกเถียงกันอยู่ตอนนี้ เช่นเดียวกับทุกอาวุธใหม่เทคโนโลยีเป็นเพียงครึ่งเรื่อง อีกครึ่งคือมนุษยชาติเลือกจะใช้อย่างไร และอย่าลืมด้านไซไฟ วัฒนธรรมป๊อปได้จุดไฟจินตนาการของเรามาตลอดด้วยลำแสงเรือง ต่อและการโดนอนาคตความจริงอาจจะไม่ดูน่าตื่นเต้นเท่า แต่ในบางด้านมันน่ากลัวกว่ามากอาวุธที่เงียบ มองไม่เห็นและสามารถเผาเหล็กได้ด้วยความเร็วแสง นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวกว่าลำแสงการ์ตูนสีสันเสียอีก ความจริงมักแซงหน้าจินตนาการในแบบที่เราไม่คาดคิดดังนั้นวันนี้เรายืนอยู่ตรงไหน อาวุธเลเซอร์ไม่ใช่นิยายวิทยาศาสตร์อีกต่อไป พวกมันกำลังถูกทดสอบ ถูกนำไปใช้ในบทบาทจำกัด และถูกพัฒนาให้ดีขึ้นทุกปี แต่พวกมันก็ยังไม่ใช่ลำแสงมรณะอันทรงพลังอย่างที่เรามักจินตนาการ พวกมันอยู่ตรงกลางความเป็นจริงที่กำลังพัฒนามีศักยภาพที่เหลือเชื่อ แต่ก็มีข้อจำกัดจริง การแข่งขันเพื่อเอาชนะข้อจำกัดเหล่านั้นกำลังดำเนินอยู่ และโลกกำลังเฝ้ามองในที่สุดคำถามไม่ได้อยู่แค่เลเซอร์จะมาแทนที่กระสุนหรือขีปนาวุธหรือไม่ แต่มันจะเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของความขัดแย้งอย่างไรต่างหากพวกมันจะเป็นเกราะป้องกันสูงสุด ปกป้องเมืองและทหารด้วยความแม่นยำไร้คู่แข่งหรือพวกมันจะเป็นขั้นบันไดใหม่ของการไล่ล่าอาวุธที่ทรงพลังยิ่งขึ้นของมนุษย์ เวลาเท่านั้นที่จะตอบแต่สิ่งหนึ่งที่แน่ใจยุคของอาวุธพลังงานได้เริ่มขึ้นแล้ว และเรากำลังยืนอยู่บนเส้นแบ่งของยุคใหม่ในสงครามและด้วยเหตุนี้ เราก็วนกลับมาที่คำถามที่เราเริ่มต้นด้วยเลเซอร์คือความจริง หรือมันยังคงเป็นนิยายวิทยาศาสตร์คำตอบอย่างที่คุณเห็นมันซับซ้อนมันคือทั้งคู่มันอยู่ที่นี่แล้วตอนนี้ในรูปแบบจำกัดกำลังก่อร่างสนามรบอย่างเงียบแต่สำคัญ และมันก็กำลังวิวัฒน์ผลักไปสู่ภาพฝันที่เราเคยเห็นแค่ในหนัง อนาคตไม่ใช่คำถามว่าถ้าแต่คือเมื่อไหร่ และดังนั้นเมื่อเราปิดการเดินทางครั้งนี้ ผมจะทิ้งคุณไว้กับคำสุดท้ายที่สรุปทุกสิ่งที่เราได้สำรวจในวันนี้ อาวุธเลเซอร์ความจริงหรือนิยายวิทยาศาสตร์